ย้อนไปแบบตอนที่พี่ทำงานตอนที่ยังไม่ได้เป็นผู้จัดการในเจ้าวิวเนี่ยครับ
โหหนุ่มโรงงานใช่ไหมพี่
ใช่พี่ผมก็ทำงานอยู่ทำงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งแต่ไม่อยากบอกนะครับมันคือแบบจะเสียชื่อบริษัทเขา
อ๋อเขาเขา เขาไม่ได้เข้าเข้าโฆษณาเรา
ใช่ก็คือเอ่อเมื่อตอนนั้นก็คือผมเข้ากะดึกทีเนี้ยผมเลิกงานไง
อืม
เลิกงานทีเนี้ยก็แบบสี่ห้าทุ่มแล้วอ่ะก็คงเที่ยงคืนแล้วก็คือแบบ ไม่ได้รถไปแล้วตอนนั้นยังไม่มีรถไงก็คือ
อ่าพี่เออ
จ้างโบกรถแท็กซี่ให้มาส่งหน้าปากซอยใช่ไหม
แท็กซี่
อืม
อ่า
เออก็ให้เขามาส่ง ก่อนก่อนจะถึงหน้าปากซอยเนี่ยก็คือแบบหิวไงหิวไงแบบเลิกงานมาก็หิว
หิว
โอ้
ข้าวหิว
อ๋อหิวข้าว
ทำงานเหนื่อยอะ
เตี๋ยวว่าเออ
ทำงานเหนื่อย
ทำงานเหนื่อย
ก็แบบ บอกพี่ครับเดี๋ยวเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอะ จอดให้ผมหน่อยผมจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
อ่า เพราะหิวแล้วไง
ใช่อ่ะทีนี้ผมก็ลงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จ่ายตังค์พี่แท็กซี่แท็กซี่เขาจะไม่รอนานอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเขาจ่ายตังค์ปุ๊บเขาก็ไปลงปุ๊บแล้วก็ไปทีนี้ผมก็สั่งก๋วยเตี๋ยวที่ร้านป้าอะไรแหละเออก็สั่งเส้นเล็กต้มยำถุงหนึ่งอะไรเงี้ยร้อนๆเลยทีเนี้ยก็
ใช่ อ่า
พอได้มาแล้วทีเนี้ยก็ เราก็จะกลับบ้านไงก็ ซอยเนี่ยไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไปบ้านเราอะก็โหเกือบสิบโลอะมันก็
โอ้ย
โหไกลอะไกลมากอะ
ก็ไกลอะก็เลยแบบ ตัดสินใจดีกว่าขี้เกียจเดินแบบกลัวเพราะว่ามันแบบ
ทางทางเปี่ยวอะพี่มืด
ทางก็แบบ เปลี่ยวหมดเลยทีนี้ก็ จ้างวินมอไซค์ดีกว่า
โอ้โห้
โอ
เออทีนี้ก็เออบอกพี่วินมอไซค์ไปแล้วบอกพี่มอไซค์ครับไปส่งผมที่ในนี้หน่อยครับอะไรเงี้ยเขารู้ไว้ว่าก็ไปปุ๊บระหว่างทางไปก็คือแบบ
อ่า
โหแบบไม่มีไฟอ่ะ
มืดมากใช่ไหมพี่
มืดเลยแบบ
เมื่อก่อนไฟไม่ค่อยถึงไง
แบบผ่านวัดมีโกดมีอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะไปหมด
โอ้น่ากลัว
น่ากลัวแบบแล้วขี่ๆไปสักแป๊บนึงอ่ะโลนึงอะประมาณโลนึงได้ ได้ยินเสียงร้องอ่ะโอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเออทีนี้พี่ก็ถามว่าพี่วินครับพี่วินพี่วินพี่วินได้ยินเสียงอะไรไหมครับ พี่วินไม่ตอบเว้ย แล้วก็ขี่ไปสักแป๊บนึง ร้องอย่างเงี้ยบอก
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ก็แบบอยู่กันสองคนอ่ะพี่ก็พี่วินพี่วินพี่วิน พี่วินได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ตอบเสียงแข็งๆมาเลยนะพี่วินนะบอก ไม่ได้ยิน
อุ้ยเสียง
ตอบอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
โอ้โหเสียง
เยือกเย็นเยือกจัดเสียงเนี่ยเนี่ย
เออแล้วทีนี้แบบขี่ไปสักแป๊บนึงขี่ไปอีกปึ๊บผมไม่ไหวแล้วบอกพี่วินพี่วินพี่วินได้ยินเสียงไหมครับเนี่ย ได้ยินเสียงร้องไหมพี่วินบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันลวกขาพี่พี่เลยร้อง
<laughs>
ไหนนะผีอ่ะผีอ่ะ
อ้างมาตั้งนาน
เออพี่ก็โอ้ ได้แค่นี้แหละ
ผีอ่ะไหนผี
ไม่มี
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวลวกขา
ใช่
โอ้ไม่ได้เรื่อง
มันร้อนไงมันร้อนไง
อ๋อ